สบายดีสบายดายพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกันกับสลาอีกแล้ว พบกันเช่นเคยเนาะทุกคนมื้อนี้สลากะมารีวิวทุ่งนาที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นยามแลงทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของชาวบ้านแถวนี้ทุกคนเนาะตอนนี้สลาก็อยู่ที่กกมะขามมองเก่าว่าซั่นสาวพรกกสะพรกกอ่ากอดกกเป่าคิดฮอดผู้บ่าวว่าซั่นส่วนสละกอดกกมะขามว่าซั่นทุกคน สลัดสิมาเบิ่งมะขามอยู่หัวหน้าเนี่ยเนาะบ่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิสุกหรือบ่ตอนนี้ทุกคนเพราะว่าสลากะจากบ้านไปโดนเติบทุกคนหากะมาบ้าน สองสาม มื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยลงที่หัวนาทุกคนมาเบิ่งมะขามแหน่ว่ามันสิสุกมันสิเหิมหรือบ่เนาะทุกคนเนาะเฮาสิมาเก็บมะขามแหน่แล้วก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนาน้อยๆของเฮานั่นเองทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศก็มีทั้งลมพัดทั้งหนาวเย็นสดชื่นหลายทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็ยามค่ำแล้วเนาะประมาณสามโมงปลายทุกคนสลาก็ย่างมาลงที่หัวไร่นาเก่าเนาะทุกคนเนาะมาย่างเบิ่งกกมะขามว่าซั่นบ่แม่นมาย่างเบิ่งควายแล้วก็ย่างเบิ่งงัวแล้วก็มาเบิ่งมะขามเนาะทุกคนเนาะสำหรับบ่ฮู้ว่ามันสิสุกหรือบ่สุกแต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิปีนได้หรือบ่เฮาสิมาเบิ่งซื่อๆเพราะว่าตอนนี้ไม้เฮาก็บ่ได้ถือมาทุกคนย่างมาว่างเปล่าเลยย่างมาตัวเปล่าเนาะถือธงพางมาอย่างเรียบร้อยแต่ <laughs> บ่มีไม้เนาะบ่ฮู้สิต่อยได้จั่งใดแล้วก็สาสิลองปีนเบิ่งเนาะคันว่าปีนได้ก็สิปีนปีนบ่ได้ก็จบข่าวโอเคจบกระป๋องตอนนี้เลยคันว่าปีนบ่ได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวสาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศที่ทุ่งนาที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะมันแป้นเอินเตินเลยทุกคนแต่ว่าควายมันยังสิมาเล็มต่อเฟืองได้อยู่เนาะทุกคนเนาะถึงว่ามันสิแป้นเอินเตินแต่ว่างัวควายมันก็สิกินได้อยู่มันก็หาเล็มเท่านี้เนาะเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของมันเองว่าซั่นเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเบิ่งเลยเนาะเบิ่งกกมะขามของเฮาก่อนมาเบิ่งมะขามของเฮาก่อนเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเลย ว้าวทุกคนมะขามมันอยู่สูงโพดคนมะขามหลายเติบเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาได้หรือบ่เนาะเบิ่งลักษณะของมันคือมันจะสุกแล้วเนาะทุกคนคือมันจะสุกแล้วนะแต่บ่ฮู้ว่ามันสุกหรือบ่ทุกคนมันจะห่างเหินประมาณนี้แหละเพราะว่าตอนเฮาบ่อยู่ก็มีคนมาเอาว่าซั่นนะ <laughs> มีคนมาเอาว่าซั่นมาตอยเอาไปกินแล้วเขาเฮ็ดมะขามดองอีหยังทุกคนเนาะช่วงสละบ่อยู่เนาะนี่ก็เป็นมะขามอยู่กลางนาเนาะอยู่นาของสลาเองเดี๋ยวสลาสิรีวิวภาพบรรยากาศเลยนี่ทุกคนเป็นบรรยากาศที่ทุ่งนาของสลาเดี๋ยวหมาของเฮากะทิ่มเสือไว้ใส่บัดนี้นั่นก็คืองัวควายนะทุกคนเนาะมันกำลังออกลูกใหม่ๆบ่กล้าเข้าใกล้ว่าซั่นย้านมันสิสนเฮาบรรยากาศเนาะงัวควายเลยมันกินหญ้า สมีจะปะเสืออยู่ไสมี อีมาตัวนี้ก็ทิ่มเสือไปเลยทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นคันแทนาที่สลาปานเนาะทุกคนแต่ก่อนเนาะ วังที่สลาตอนสลาสิไปท่าแตงนะทุกคนตอนสิไปดกมันเนาะคันนาที่เฮาปานไว้โอ้มันเพแล้ว ยังบ่ทันฮอดไซมันเพแล้วทุกคน <laughs> สงสัยงัวควายมันเหยียบ ตอนนี้ลมพัดวอยๆเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังลมดีเลย อันก็คือบรรยากาศที่งัวมันกำลังกินหญ้าว่าซั่น มันหาต่อเฟืองแล้วมันเกิดมันเกิดใหม่ๆเนาะ อ่า ตัวนี้นี่มันกำลังเกิดช่วงเดือนไหนเนาะ ช่วงเขาเกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็ตัวน้อยๆอยู่พุ่นมันน่าก็เกิดช่วงนี้เนาะทุกคน เบิ่งบรรยากาศที่ทุ่งนาเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิแปลนเอิ้นเตินจังซี้ทุกคน นี่ก็คืองัวอีก อ่า ควายอีกสองตัวเนาะ ตอนนั้นตัวแม่กำลังสิเกิดลูกใหม่ๆว่าซั่น <coughs> ยังอีกสี่ห้ามื้อ เบิ่งไหมบรรยากาศตอนนี้ มืดครึ้มหลายทุกคน <coughs> โอ้ยไอ เดี๋ยวเราสิย่างทางที่คันแท้ที่เราปะเนาะมันสิเป็นจั่งใด <laughs> มันเพเบิดละทุกคน เราเลาะทุ่งนามาฟังเสียงนกเสียงกาว่าซั่น บรรยากาศดีหลายเลยทุกคน เป็นทุ่งนาที่เราเฮ็ดมาเนาะแล้วเราก็เกี่ยวข้าวแล้วนะทุกคน กว้างๆเลย เดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนย่างเลาะเลยเนาะ ย่างเว้าย่างเลาะที่ทุ่งนานี่ล่ะทุกคน บ่มีเวียกหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อสละว่างแล้วสิพาทุกคนหาแหย่กบเนาะ อยู่ที่หัวนานี่ล่ะทุกคน ไปแถวหลุมเนาะ เราสิพาทุกคนไปหาแหย่กบนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปเบิ่งบรรยากาศที่ทุ่งนาเนาะ จากจากที่เราเกี่ยวข้าวมาโดนเติบแล้ว อ่า เป็นเวลาสองเดือนแล้วเนาะ สละบ่เคยลงมาเบิ่งจักเทื่อ ก็เลยลองมาเบิ่งเนาะ เพราะว่าถือโอกาสมาเบิ่งควายแหน่เนาะทุกคน จากที่โลกวันแล้วก็มาเป็นเด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายว่าซั่น ย่างไปย่างมา งัวควายเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็คือหมอควายน้อยเนาะ หมอน้อยของเรา มันแนมมาทางนี้เลยทุกคน <laughs> มันบ่อายกล้องเลยว่าซั่น <laughs> มันแนมมาเบิ่งเฮาเลยทุกคน บ่ช่วงนี้อยู่บ้านสลากาบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ มันจะเป็นท้ายปีแล้ว ท้ายเดือนสิบสองเนาะ เป็นท้ายปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ อีกบ่โดนก็ฮอดวัน อ่า ปีใหม่ทุกคนเนาะ ปีใหม่แล้วก็ทุกคนสิฉลองไสเด้ทุกคนเอ้ย ผู้ใดสิลองไสก็อย่าลืมชวนสลาไปนำเด้อทุกคนเด้อ สลาบ่มีหมู่ไปว่าซั่น <laughs> ปีนี้ก็สลาบ่มีที่สิไปดอกทุกคน อีกอย่างปีสลาบ่มีเงินเนาะ บ่มีเงินสิฉลองว่าซั่นสินอนอยู่เรือน ปีเขาดาวว่าซั่นทุกคนเขาดาวสละบ่เข้าดอก <laughs> สินอนอยู่เรือนว่าซั่น หลังจากสลาไปลกมันแล้วทุกคนเนาะก้าวสู่กลับมาบ้านตัวเองเนาะทุกคนเนาะกลับมาเป็นเด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าทุกคน หาเงินหาคำก็บ่ได้ทุกคนเนาะเมื่อยนำเฮาลกมันก็เมื่อยแล้วเนาะทุกคนเนาะซ้ำมานำมันของสลาเน่าทุกคนสลาลืมบอกทุกคนในมื้อนั้นทุกคนเนาะ ไปขายบ่ได้ซ้ำทุกคน มันเน่ามันดำนะทุกคนเนาะสลาก็เลยลืมอัดคลิปบอกทุกคนเนาะว่าสลาบ่ได้เลยในมื้อนั้นหันมันของสลามันเน่าก็เลยกลับมาบ้านสู่ปกติเหมือนเก่าเหมือนเดิมทุกคน มาเป็นเด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าทุกคนตอนนี้บรรยากาศเริ่มหนาวแล้ว อันนี้ก็ บรรยากาศหนาวเย็นหลายทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บรรยากาศก็หนาวเย็นหลายเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองเด้อมันนุ่งเสื้อแขนยาวอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็ โควิดมันก็ยังระบาดอยู่เนาะยังบ่ทันเซาเทื่อเนาะเราก็ ระมัดระวังตัวไปนำกันเด้อระมา หมั่นล้างมือด้วยเจลแล้วก็หมั่นใส่แผ้อัดปากอิหยังหรือแมสเนาะทุกคนเนาะ ระมัดระวังไปนำกันเนาะสู้ซนไปนำกันทุกคนอีกบ่โดนมันก็สิผ่านไปเองเนาะทุกคนเนาะหวังว่าพยาธิตัวนี้มันสิหายไปจากโลกของเราทุกคนเนาะและเราก็สิใช้ชีวิตแบบปกติเนาะทุกคน อ่า มื้อนี้ก็มาเป็นเด็กเลี้ยงควายว่าซั่นมื้อหน้าก็ เริ่มมื้อวันจันทร์เนาะสลาว่าสิไปซักวัคซีนเข็มที่สองเนาะเพราะว่าช่วงสลาไป ไปลกมันเนาะเขาเจ้าซักแล้วแต่ว่าสลายังเฮ็ดเวียกเลยอยู่ก็เลยบ่ได้ซักเนาะย้านว่าเราซักแล้วเราสิเป็น ไข้เป็นหนาวหั้นนะทุกคนเราบ่ได้พักผ่อนหั้นนะก็เลยบ่ได้ซักช่วงก่อนเนาะก็เลยมาบ้านเจ้าของว่าสิมาซักเนาะมื้อวันจันทร์ สิไปสืบต่อซักวัคซีนเนาะซักวัคซีนป้องกันโควิดนั่นเองทุกคนเป็นเข็มที่สองเนาะ เข็มที่หนึ่งสลาซักมาแล้วเป็นยา Johnson and Johnson นั่นเองทุกคนแต่ว่าเข็มที่สองสลายังบ่ทันรู้ว่ามันสิเป็นยาอิหยังหรือว่ายามาใหม่บ่หรือว่าจั่งใดสลายังบ่ทันรู้เนาะทุกคนเนาะแต่เขาเจ้าหันซักมาฮอดเข็มที่สามแล้วแต่สลาหั้นยังซักเข็มที่สองอยู่เดี๋ยวมื้อวันจันทร์สลาสิไปซักวัคซีนเนาะทุกคนเนาะ พ้อกันมื้อวันจันทร์ ว่าเอามาลุ้นกันเลยว่าสลาสิซักวัคซีนประเภทใดมื้อวันจันทร์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาลุ้นนำกันว่าสลาสิเป็นจั่งใดเพราะว่าสลาซักวัคซีนเข็มที่หนึ่งตอนนั้นหั้นสลาเป็นไข้เลยทุกคนไข้มาสองมื้อเลยจั่งสิเซาทุกคนเนาะแต่ว่าวัคซีนครั้งที่สองยังทันไปเลยเข็มที่สองนี่เข็มที่หนึ่งผ่านไปแล้วเป็นไข้เลยไข้แตกเลยทุกคนสองมื้อเลยไข้แต่ว่าเข็มที่สองนี่ขนาดเข็มที่หนึ่งไข้สองมื้อเข็มที่สองมันสิบ่เป็นสี่มื้อบ่เป็นไข้หั้นนะทุกคน <laughs> ย้านอยู่ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ บรรยากาศมืดครึ้มหลายนะทุกคนเนาะมันคือแบบว่าเออคือฝนสิตกอีหยังประมาณนี้แต่ว่าคือสิบ่ตกแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่เคยตกเนาะอยู่แถวนี้มันบ่เคยมันบ่เคยว่าซั่นเดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะแล้วเราก็สิพาทุกคนย่างเมือเลยทุกคนจ้าไปกันเลยก่อนอื่นหมดก็สิให้ทุกคนเบิ่งลูกสาวของเจ้าของกันว่าซั่นมันเฮ็ดเสื้อเหี่ยบางหนึ่งทุกคนสลาก็เลยนำหาเสื้อมันเนาะก็เลยพ้อว่าซั่นมีมานี่ลูกนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเสื้อของมันเองเนาะ <laughs> เป็นเสื้อของมันเองทุกคนมันไปถิ่มนะทุกคนเนาะมันไปทั่วทีปนี่เสื้อของมันเนาะสิเหมาะสมอยู่บ่กับตัวมันทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิมารีวิวมันเลยทุกคนมันก็คือลูกสาวของสลาเองมีมานี่ลูกมานี่ไว้แม่บ่ตีดอกเพิ่นย่างไปเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือลูกสาวของสลาเนาะลูกสาวโกกว่าซั่น <laughs> หักแหงแพงหลายทุกคนเอ้ยตัวนี้นี่ซื้อมีเนาะทุกคนเนาะหมาของสลาซื้อเซามีเนาะทุกคนมาอยู่นำเฮาโดนเติบสิได้ปีหนึ่งแหละแต่มันยังน้อยเนาะมันแม้มันป่วยนะทุกคนเอ้ยมันมันกินข้าวหลายอยู่แต่ว่ามันป่วยหั่นทุกคนมาบรรยากาศเย็นหนาวหลายทุกคนบรรยากาศที่ทุ่งนาเนาะว่าสิเอามะขามก็เลยบ่ได้เอาเนาะมันบ่ได้เอาไม้มาทุกคนต่อยบ่ได้โอ้บรรยากาศโคตรหนาวเลยตอนนี้คือฝนสิตกนี่ทุกคนเลยให้เบิ่งหน้าลูกสาวก่อนเนาะ <laughs> พุ่นท้องฟ้าโอ้คือฝนสิตกเลยน้องผู้สาวหั่นนะ <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สลากก็สิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะทุกคนเนาะสลากก็สิขอโตกันเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้สลากก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สลาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย